สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือน ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกริ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มที่งานก่อนเลยนะคะ งานของคุณในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพ มั่นคงเป็นปึกแผ่น เป็นปึกแผ่น ลิ้นพันกันค่ะ เริ่มแล้ว และกำลังเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง จังหวะชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอนกำลัง โงหัวขึ้นมาแล้วค่ะ นะ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตคุณเยอะ นะคะ ใช้สติปัญญาใช้ จะบอกว่าเล่ห์เหลี่ยมเลยก็ไม่ใช่ ให้ใช้เขาเรียกว่า หัวแหลมอะนะคะ ตัวคุณนั่นแหละ ตัวคุณเป็นนี่ค่ะ เจ็ดดาบ หัวแหลมนะคะ ใช้ตรงนี้ให้ให้ให้มาก ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุด กับงานของตัวเอง นะคะ อย่างเดียวไม่พอ ต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันสุภาพ นะคะ ตามหน้าที่การงานตามสถานที่ที่เราจะไป นะคะ ต้องดูดีไว้ก่อน ไม่ต้องแพงนะคะ มัทุรสวาจาเป็นเรื่องสำคัญ คำพูดคำจาเป็นเรื่องสำคัญ การพูดตรงพูดห้าว ใจร้อนไปก็เท่านั้นไม่เกิดประโยชน์ นะคะ ห้าวเป้งอีกแล้วเนี่ย ห้าวเป้งอีกแล้วเนาะ นะ ต้อง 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 ต้องยึดตรงนี้ด้วยนะคะ อืม <laughs> เนี่ยค่ะ งานมั่นคงไม่ต้องห่วงนะคะ งาน เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ จังหวะชีวิตที่ต่ำต้อยตกต่ำกำลังชูขึ้นฟ้าแล้วค่ะ นะคะ เทวดาเป่าแตรเป็นสัญญาณเตือนละว่าเรา กำลังรุ่ง อย่างมาก เน้นเน้นระย้ำนะคะ อย่างมากเลย นะ <laughs> การเงินของคุณโอเคเนี่ย คุณ คุณได้เอ่อ Queen of Pentacles คือราชินีถือเหรียญนั่นแหละ การเงินของคุณดีมาก แต่ก็ต้อง รู้จักใช้จักจ่ายนะคะ ไม่ใช่ช้อปปิ้งไปเรื่อยเปื่อย ไม่ได้ นะ อย่างที่บอกไปการดูดีของเราเนี่ย ต้อง คือมันไม่จำเป็นต้องแพงไงคะเนี่ย คุณจะใช้จ่ายไปกับเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับอะไรของคุณเนี่ย นะ ไม่จำเป็นต้องแพงเก็บเงินไว้ด้วยนะคะ support ชีวิตในวันข้างหน้า เพราะคนสมัยนี้รายได้ไม่แน่นอน เดี๋ยวก็ได้เยอะ เดี๋ยวก็ได้น้อย เดี๋ยวก็ไม่ได้เลย นะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องมีเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ นะ อืม ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ ในเดือนนี้สุขภาพของคุณโอเคหมดนะคะ ดีดีอยู่นะ แต่คุณอย่าขับรถเร็วล่ะ มัน มันใจร้อนนะคะ เดือดอะไรไม่รู้อะ บีบแตรไล่กันเหรอ ดึงสปาต้าออกมาแล้ววิ่งไล่ไล่ฟันกันเหรอ นะปาดนิดปาดหน่อยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ห้ามนะคะดูไม่งามซึ่งอาจจะส่งผลสำหรับการทำธุรกิจ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ นะ ทั้งโลกออนไลน์ทั้งออฟไลน์อ่ะ มันจะทำให้คุณดูด้อยค่าไปคุณดูไม่เป็นมืออาชีพ นะ อีกอย่างหนึ่ง ห้ามละเลยเรื่อง New Normal นะคะโอเคอยู่ว่าไพ่ของคุณมันไม่มีไพ่อย่างนั้นขึ้นมา แต่ราศีอื่นวันอื่น มีขึ้นมาค่ะ เราอยู่ในสังคมเดียวกัน เราต้อง รักษา New Normal เอาไว้ ใส่หน้ากากใส่เจลล้างมือเว้นระยะห่าง นะคะฉีดวัคซีน ทำตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้อย่างเคร่งครัด ห้ามเผลอเป็นอันขาดนะคะ นะ <laughs> ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างคนโสดในเดือนนี้ อืม หากคุณ พบเจอคนที่คุณถูกใจแล้ว นะคะแล้วคุณก็ ชอบเธอและเขา นะก็ลองลองคบกันดู แต่ตัวคุณเองอ่ะจะรำคาญหากตัวติดกันมากเกินไปอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะชอบคุณมากเลย นะอีกฝ่ายหนึ่งนะเขาจะชอบคุณมาก คือคุณมันไม่รู้ว่าเดือนนี้มีเสน่ห์ยังไงไม่รู้ นะ จนจนจนคุณรำคาญอ่ะ คุณจะ อยากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย จน คือขอให้ใจเย็นๆนะคบคนนี้ไปเลยก็ได้ถ้าชอบนะคะคือที่เขามาติดตัวติดคุณมากเพราะว่าอ่าเขาชอบคุณมากนั่นแหละ อาศัยเวลาก่อนนะคะอย่าเพิ่ง แสดงตัวว่าตัวเองรำคาญนะ อย่างนี้นะคะแต่ถ้าคุณอยากจะโสดต่อไปก็สามารถโสดต่อไปได้ ไม่มีปัญหานะคะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้มีเรื่องบาดหมางกันในเรื่องของมือที่สาม นะคะตัวคุณนั่นแหละนะคะลักลอบ ระวังด้วยนะคะมือที่สามของคุณนั้นมีเจ้าของแล้วตรงนี้แหละหนักเลย อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ว่าเขาตามเล่นคุณแน่เลย นะ เพราะฉะนั้นแล้วรักเดียวใจเดียวดีที่สุด ยึดถือหลักศีลห้าเอาไว้ดีที่สุด นะยึดตามหลักศาสนาที่ตัวเองอานับถืออยู่นั่นแหละค่ะ จะอยู่รอดปลอดภัยในเดือนนี้ในเฉพาะเรื่องคู่ ถ้าหากทะเลาะกันแล้วล่ะในเรื่องพวกนี้ก็ตามง้องอนค่ะตามง้องอนเหมือนวันแรกที่เราพบเจอแฟน นะคะเราทำยังไงล่ะถึงได้เธอมาเป็นแฟนเธอและเขานะมาเป็นแฟน ทำอย่างนั้นแหละ นะคะอืม เรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้แทบจะไม่มีอะไรให้ติเลยคือตัวคุณนั่นแหละ นะทุกเรื่องเลยหัวแหลมมากเกินไปหัวแหลมในด้านดีก็ถือเป็นด้านบวกไปหัวแหลมจนกลายเป็นเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะนะโดยเฉพาะเรื่องของการมีมีคู่คนมีคู่มีความรักนี่แหละ ระมัดระวังฝ่ายตรงฝ่ายตรงข้ามของมือที่สามของคุณนะคะเขาจะมาห้าวเป้งใส่คุณ ระวังนะคะ ให้ยึดหลักศาสนาของตัวเองเอาไว้นะ รักเดียวใจเดียวในเดือนนี้คุณจะรอดปลอดภัย นะ <laughs> อย่างอื่นไม่อยากไม่มีอะไรให้ติแล้วเพราะว่าได้ได้ได้พูดไปหมดแล้วนะว่า คุณควรจะ ทำอย่างไร คุณต้องเข้าใจแล้ว โดยเฉพาะในเรื่องงานของคนสมัยนี้สำคัญมาก นะแต่ในเดือนนี้ของคุณรุ่งจริงๆชูคอขึ้นฟ้าละเทวดาเรียกร้องให้คุณขึ้นฟ้าละ นะการงานที่มั่นคงครอบครัวที่อบอุ่น มาแล้วค่ะในเดือนนี้สำหรับคนเออสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ถือเป็นไพ่ที่ดีสำหรับงาน นะงานของคุณเลยล่ะ ก็ ขอให้คุณโชคดีตามนี้แล้วกันนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ